สวัสดีครับผม
ดีนะครับกับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะครับนำข้อมูลความสื่อฝากพี่ฝากน้องครับ
โอ้ยมีหอดอาหมวยมาน้ำมือนี่ มีหอดลูกเก๊กแม
ก็ข่ออนุญาตขั้นเวลานะคะ
มึงนี่
แห่งความสนุกสักแป๊บหนึ่งนะคะ
นัดหนูย่างดีใส่เสื้อสีแดงมา
ซึ่งว่าเราจะมีของรางวัลนะคะ
บ่
มอบให้กับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องของเราที่มาร่วมชม
นัดหนูใส่เสื้อสีขาวเด้อพี่วันนี้หนูจะใส่เสื้อสีขาว
บ่
หมอลำวงใหญ่ของเราวันนี้นะคะ
ทำไมใส่สีแดงล่ะทำไมไม่ใส่สีขาว
ซึ่งก็จะมี
แม่น้อยใจเดี๋ยว
เหมือน
เป็นบัตร VIP
พรุ่งนี้หนูใส่คู่
เออเออเออ
นะคะ
อ่า
แล้วช่วงนี้ต้องใส่คู่
เป็นหางบัตร VIP ที่
ง้อเลยง้อเลย
พี่น้องของเรานะคะ ได้ซื้อบัตร VIP มาแล้วก็เอาหางบัตรหย่อนลงไปในกล่องนี้นะคะซึ่งรางวัลก็จะเป็นตู้เย็น
โอ้ โอ้
ตู้เย็นนะครับ
เอาไอ้กาฟิวสันน้ำตัวสันสามคนดู
ตู้เย็นหนึ่งเครื่องนะคะเราได้รับการสนับสนุนจาก
อันนี้สอง
ท่านนายกเอกอมรมโนรัตน์นะครับ
ท่านดรเอกอมรมโนรัตน์นะคะ
ครับผม
นายกเทศมนตรีตำบลหนองใหญ่
เอ้ยอีหมวยไง
ได้
ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา
ลองปัง
ศึกษาขั้นพื้นฐาน
ขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวรคุณ
ลองเป่า
วรคุณ
อุปถัมภ์ค่ะ ในนี้จะให้น้องบอยนะคะให้คุณบอยเป็น
ลองปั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 งสวงปังเศร้า
หนูนี่แหละค่ะ
ผู้ ให้โชค
หวงเสียง
นะคะ ถ้าหากว่า
เพียงเจ้า
ถือถือ
ในบัตรในบัตรหางบัตรตรงนี้นะคะ
หวงเพียงช่างช่างเพียงช่องสองจุงเชียงวัง
ได้เป็นหมายเลขของท่านใด
สาวกินเนาะ
ตอนนี้
สาวเก๊กสาวกิน
ไปที่ทุกท่านถืออยู่นะคะ
อาหมอย
อาหมวย
อ่าสีแดงนะคะ
อาหมอย
เป็น VIP นี่จะเป็นสีแดง
ตุ๊จีนตุ๊จีนผ่านแล้วตุ๊จีนมาอีก
เออตุกกิ้งมังผังมาแล้ว
นะคะก็โชว์ขึ้นได้เลย
อาหมอยเล็ก
นะคะ
อาหมอย
หลังจากนั้นนะคะถ้าท่านอยู่ในบริเวณงาน
มือนี้มีหอดอาหมอยพี่น้องเอ้ย
นะคะก็ขอให้ท่านได้แสดงตัว
ลูกของสายไหม
แล้วก็มารับ
สายหมอย
ไม่ลูกของ
รับที่
นะคะ มารับรางวัลใหญ่
สายไหม
เหรอ
นะคะ รางวัลเราจะตั้งอยู่ด้านหน้าประตูทางเข้าที่ทุกท่านเห็นอยู่นะคะให้โชว์ตัวเลยนะคะ
นี่แหละ หนูเป็นลูกของแม่สายไหมค่ะชื่อสาย
แต่ถ้าหากว่าท่านใดไม่ได้อยู่ในบริเวณงาน
อาหมอย
ครับ
อาหมอย
นะคะก็ไม่ได้ไม่ได้
วันนี้พร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจับทองอยู่
ทำให้เสียเวลานะคะ
คนเยอะมากเลยนะคะที่เมืองจันทร์นะ
นับได้ถึงวันที่ 5
วันที่ห้า
คะ
5 เมษายน
เมษายนนะครับ
ถ้าหลังจาก 5 เมษายน
ไม่มีคนมา
นะคะ
สู้ๆนะคะลูกสาวแม่สวยๆ
รับ
อ่า
มันๆค่ะ
ไป
ภายในห้าเมษายนนี้
ขอบคุณพี่
ให้
รับ
เขา
มารับที่โรงเรียน
ได้ที่โรงเรียน
ซื้อน้ำให้หนูหนึ่ง
วรคุณ
วรคุณ
ร้อย
อุปถัมภ์
อุปถัมภ์นะครับ
ห้าสิบบาทด้วยนะ
นะคะ อ่าถ้าหลังจากวันที่ 5 เมษายนท่านผู้มีเกียรติที่ได้รับรางวัลไม่มารับก็
เดี๋ยวแม่จะจัดมาให้แล้วหนูไปแบ่งเพื่อนนะลูกนะ ครับผ ม
สละสิทธิ์
ครับ
รางวัลนั้นเราจะมอบเข้าให้กับโรงเรียนเป็น
น้องกาฟิลก็ได้เหมือนเดิม น้องกาฟิลมียอดอยู่
โรงเรียน
สาธารณกุศล
ครับ
นะคะก็ถือว่าเป็นการเข้าใจร่วมกันนะคะนะคะนี่ก็จะเป็นสำหรับบัตร
สี่ร้อยบ่ สี่ร้อยสี่สิบ สี่ร้อยหกสิบ
VIP นะคะเตรียมตัวนะคะสำหรับพี่น้องเราที่มี
มันบ่ลูก สี่ร้อยหกสิบ มานี่เพิ่นโอนมาอีกร้อยห้าสิบ
ที่ได้ซื้อบัตร VIP เป็นสีแดงนะคะ
เป็นหกร้อยสิบบาท
สีแดงค่ะ
กินตัวนี้ไปหาสงกรานต์เหมือนแท็กซี่เบิร์ดบ่บัว
นะคะนับเลยนะคะ
น้องน้ำมนต์มาท่านมีผู้โอนมาก็ไปกินน้ำโมเด้อลูกเด้อให้
เตรียม
หนึ่ง
กาฟิว
บัตร
ใบนะคะมีแค่หนึ่งรางวัลผู้ที่โชคดี
แบ่ง แล้วก็ให้เพื่อนให้เพื่อนสาว
เตรียม
เท่านั้น
แบ่งเพื่อน
บัตรไว้เลยนะ
นะคะ
เนี่ยนี่เพื่อน
ครับ เตรียมบัตรไว้เลย
ได้ใบ
เออเออเออ
หมายเลขอะไรคะ
ผู้โชคดีนะครับ ได้แก่หมายเลข
หัวปีท้ายปีบ่ อันนี้หัวปีบ่อันนี้ท้าย
เล่มที่ 13 นะครับ หมายเลขขึ้นต้นด้วยหมายเลขหนึ่ง
อันนี้หัวอันนี้ท้าย แม่ผู้หัวมาหัวใหญ่แท้
อันนี้สิ
หนึ่งสอง
อ๋อจ้า
ห้าสามครับ
อันนี้ห้าหกอันนี้ห้าห้า
หนึ่งสองห้าสาม
อ๋อ
มีไหมฮะที่หน้าเวทีมีไหมครับหนึ่งสองห้าสามมีไหมครับ
มีไหมคะ
จับครั้งเดียวนะครับ
จับครั้งเดียวนะคะ
ใช่ไหมครับ
เออเออ
เชิญที่กองอำนวยการเลย.
บ๊ายบาย